นมัสการ องค์สิทธา พระฤาษี เทพมุนีผู้เพียรโปรดทรง สาร ทั้ง108บรมครูผู้ทรงฌาน ประสิทธิ์ศาสตร์วิชาการ อันเลอชัย น้อมศิระเทพเบื้องบาทพระนักศิษย์ ผู้ทรงฤทธิ์ทรงรอบรู้เป็นครูใหญ่ ขอประสาทสัพพวิชาอันเกริกไกร ให้ลูกได้ เป็นผู้รู้ทรงภูมิชาญ น้อมอัญเชิญบรมครู ปู่นารอด ผู้เรื่องยอดบรมครู สู่สถาน เชิญบรมครูมหามุนีดาบทผู้ทรงฌาน เอ่ยบรมครูใหญ่108ทุกภาคยานลูกเชิญ มา ว่าโอม คุรุเทวานามามิมหามุนีนากรนมัสการอหังวันทามิตินโรกัชนะมหาฤาษีอิติสีดานมุนีมหาตมะ ฤ ลืออัจฉระกันอัจฉริวิญญาณังคุรุอาจารยังเอหิเอหิลุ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 เอหิเอหิมะมะ มามา เอ ประนม ก้มไหว้ พระไตรรัตน์ ภูมิพิพัฒน์แห่งองค์ พระทรงศรี กราบอาราธนา องค์พระมุนีเชิญแห่งองค์โยคี เสด็จมา เชิญพ่อแก่นารอด เชิญพ่อแก่นารอดว่ายอดตำรับขออัญเชิญประทับ ดังราศีประนมวันทาขอพระบารมีมาสู่พิธีและบวงสรวงบูชา มายกพานครูขึ้นยอกรประนมลูกจะไหวบังคม ขึ้นเหนือเกศา บรมมาครูปู่นารอดลงมา สู่ดังพระปราให้เปิดมงคลเชิญพ่อแก่ฤาษี มุนีดาบท กระทั่งโซโร ลูกเชิญเถิดนาเข้าสู่พิธีในงานบูชา อาราธนาเชิญครูมาอวยพรเชิญพระครูฤาษีนารายณ์กราบวอนไหว สโมสรปู่ฤาษีนารัตน์องค์นาเรศลูกขอพรประนมย่อกรขอพระบารมี โอมคุรุเทวานามามิ นมัสการบารมีบรมครูพ่อแก่ฤาษีนาโร นมัสการบารมีบรมครูปู่มุนีดาบุตร กราบประนมลูกจะขอวิงวอนขอพระพร ดังราศีพ่อปู่หน้าวัวสถิตพิธีเปิดบารมีในการบูชาพ่อแก่ตาไฟ พ่อแก่ตาไฟ ว่าเรื่องฤทธิ์ขอเชิญสถิตณปู่จาปู่กระยโกฏเสด็จมาสู่พระปรามารวมอวยพรปู่บรมมโกฏปู่ปรายโกฏขอจงได้โปรดเสด็จเถิดนาเชิญฤาษี มุนีเทวา อาราธนาลงมาสู่งานเชิญไปถึงว่าเหล่าโยคีพรามมุนีทั้ง108เถิดนาปู่เจ้าสมิงพราย ลิทธาอาราธนาเชิญมาอวยพรฤาษีผู้ชง ว่าองค์นาคา ประนมบูชาเชิญมาดังราศีกราบเวียงวอนขอพรพระมุนีทั้งเหล่าโยคี เสด็จลงมาบัดนี้ได้เลย บัดนี้ได้เลิกจะเบิกมงคลเชิญพ่อแก่มาดลในพิธีเถิดนาสอสเถียรเอ่ยวัดนาคา บรรเลงรับพระมุนีเทวาพ่อแก่ฤาษีเดินดง ว่าโอมสิทธิ การิยะแห่งบรมครูทั้งหลาย อธิจิตโสอปมัชโตโมนะ ปะกสุสิกะคโตโสพระนับ ระวันติตาชิโน อุปรสันตสะสิริมาโต ว่าโอมหรือโอมหรือลึลึลือลือลึลือลือลึพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริพุนชันตุ นอบน้อมสรรเสริญเจริญญาณบารมีแห่งบรมครูใหญ่ บูชาบารมีพ่อแก่ฤาษีนารอด พ่อแก่ฤาษีมุนีดาบท พ่อแก่ฤาษีนารายณ์ฤาษีหน้าวัวฤาษีตาไฟพ่อแก่กระยกูด บูชาไปถึงเหล่าโยคีชีปะขาวและเหล่าพระราชครูผู้รู้พระเวทมนตรา สักการะวันทาไปถึงบารมีคุณตาห้วยหมากเจ้าของที่เจ้าของทาง เทวาอารักษ์ บูชาไปถึงบารมีคุณตาเจ้าทรัพย์คุณยายเจ้าทรัพย์ น้อมขออัญเชิญสถิตประทับเข้าสู่มณฑลพิธีกรรมพิธีการ ร่วมประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยเป็นมงคลเป็นบารมี ในพิธีกรรมพิธีการบวงสรวงองค์เทวรูปมหานารายณ์ลักษมีในงานเปิดเทวาลัยครั้งนี้ สักการะ ข้าแต่องค์มหามุนีฤาษีทั้ง108พระผู้ทรงพระเวทผู้ทรงพระมนต์ทรงดลพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ขอนอบน้อมดวงจิตแห่งบรมครูทุกรูปทุกนาม เสด็จ ประทับ ประทานพร บัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า